มื้อแลงนอนบ่ได้
ได้ <coughs>
อาบน้ำแล้วบ่คะ
นี่ครับคือเป็นการนวดข้าวแบบโบราณสมัยเก่าตั้งแต่พ่อและแม่ พาเฮ็ดมา นี่เป็นที่ ระลึกถึงบรรพบุรุษ ต้องเฮ็ดแบบ ที่ใต้ต้นกล้วยยักษ์ สูงประมาณ สิบเมตร เป็นการตีใจ ร่มไม้ ต้นกล้วย ตีใส่พะลานสมัยเก่าสมัยใหม่แต่ว่าบ่ได้ทาขี้งัวขี้ควายคือแบบโบราณสมัยเก่า นี่ครับรับชมการตีข้าว แบบโบราณ บ่มีการลงแขกครับมีข้าวบ่ไหลเยอะ เฮ็ดเพื่อให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเป็น อนาคตข้างหน้าบัดสิบ่มีให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง เพราะว่าบ่มีผู้ใดพาเฮ็ดพาทำ เราต้องเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งเพื่ออนาคต ข้างหน้า ตีตีตี เออ อ่าครับขอจบแค่นี้ก่อน